สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอ สลับอามเป็นเหตุสังเกตได้ครับผม
สลับอามอะไรเนี่ย
แต่จ้า
เดี๋ยวแล้ว
ยังข้องใจอยู่เลย ไม่เคยสักใครเป็นอย่างนี้เลยนะ คนแรกเลยนะมึงเนี่ย ไอ้ที่กูงงมากเลยหรือว่ากูไม่ได้สักนานวะ ลงเข็มเบาไปวะ
เท่งพี่ขอเบอร์สิบหน่อย
ไอ้ไหนกูดูขาไหม เพราะว่าแม่งไม่ work ไม่เหมือนกัน
ขอต้องมาซื้อไม่ได้แล้วเหรอฮะ เอาเบอร์สิบนะ ปากซ้ายมีป่ะหนู
ปากเต็มเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยมาดูฟันเครื่องไอ้เหี้ยแม่ง ไม่จะพังไอ้สัส
เอารถตีฟันไว้ดำอ่ะ
คันขาว
เฮ้ยที่เอามาก็ได้เอาตัวนั้นมาก็ได้
มันดำจะมาเบิ้ล คันขาวมันออกมาจากไอ้นี่ไงไอไอระบายไง ไอระบาย คันนู้นเสร็จแล้ว เจาะเจาะอะไร เจาะเข้าไป
จอดนี่แหละ
ย่นอ่ะนะ
คนรีวิวก็รีวิวคืออะไร
สลับอามเป็นเหตุสังเกตได้อะ
มันช่วยอะไรวะ มันช่วย
ให้รอบมาเร็ว
ฮะ เรามันเร็วกว่าเดิมมันจัดกว่าเดิม เห็นแข่งไหม
เฮ้ยรถมาเป็น remap กล่องมาเนี่ย
ฮะ
นี่แบบกล้องหลักร้อยเปอร์เซ็นต์
มันพวกนี้สู้ดีมซุปเปอร์คัพไม่ได้หรอกให้แมปมาสู้ไม่ได้ กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมดีมมันแรง งงอ่ะ
ไม่แรง
โอ้ดีมดีมมาทำดีมโคตรแรง แล้วก็ไอ้รุ่นหนึ่งไอ้
เห็นว่ารถมีปัญหา
ไอ้ที่มันเหมือนซีอ่ะ
ก็เลยเอามาให้ช่างเขาดู
เห็นไหม
ได้ยัง
ไอ้มันเป็นตัวใหม่ที่ออกมาเหมือนซีอ่ะ
ดีนะร้านช่างยังไม่ปิด
เหมือนซีร้อยซีเจ็ดสิบ
ดีมดีมไอ้อะไรอะ
แข็งอย่างนี้เลยนะ
ใช่ไหม
อ่าที่มันเป็นแบบซีรูปทรงซีเนี่ย
อ่า
ซีร้อยซีเจ็ดสิบ
ตัวลาด
หายแล้วกูจะขี่ได้ไหมเนี่ย
ลองตัวเนี้ย
แม่งโคตรแรงเลยเฮียรถไม่ทำเฮียอะไรเลยแค่ไปจูนอย่างเดียวแรงที่ผาย
ไอ้เหี้ย
รถอะ
เพื่อนจริงแม่
มันลองลองวีซุปเปอร์ครับ
อ้าวไอ้นี่ใช้เดิมเหรอพี่
ใช่ไหมไอ้เหมือนซีอ่ะตาไฟสอง
เออ นั่นแหละ
ไอ้นี่มันเป็นอะไรครับ
ตาไฟไฟเลี้ยวอ่ะ
โคตรแรงเลยเฮียงงว่ะ
พัง
ดีนะ
เอามือใหญ่ให้เก่งมือใหญ่
แกล้งบ้าแล้ว
เอาละ
นั่นแน่เดี๋ยว
ช่างโดนแกล้ง
ซอซอเช็คเบรกซอเช็คเบรก
ไม่ ไปขี่ตอนเย็นอะเกือบชนเขา
ทำไม
เบรกไม่เบรกไม่ได้อะดิ
เบรกไม่อยู่ มึงก็กดให้สุดเลยแล้วไขให้สุดแล้วคลายออกแค่นั้น
เบรกเบรกติดพื้น
เบรกไม่ได้แล้วเหมือนมันอะไรวะ
ก่อนช่างอีกโอ้ไม่น่าพูดเลย
มันเบรกตลอดเวลา
ก็เลยมาช่างก็ดูดีนะร้านช่างยังไม่ปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรพี่
มันตัดไม่ได้เนี่ย มันไม่ตัดไม่ได้แล้ว นะหัวฉีดตันแล้ว เนี่ยเมื่อตัดไม่ได้แล้วนะ ไม่ตัดแล้ว ปกติมันตัดมันตัดขึ้นหมด
เดี๋ยว
ใช่ปกติมันแต่
แต่รถกลัวเปิ้ลตัดไม่ได้เหมือนกัน
มันเป็นอะไร
ที่ระเบิด
ขี้ระเบิด
ไฟแตก
เอา
ว้า ระวังซัดกับดีแม็กนะ
เดี๋ยวจะสั่งย้ายแผนกอีกรอบเลย
นะ
สั่งย้ายแผนกก็มีคน
ไอ้เหี้ยใส่โช้คแล้วรู้สึกว่าหลังมันเทมาไงไม่รู้อะ
มันแข็ง
หลังมันเทมาหน้า
โช้คเนี่ย โช้คเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งมันแข็ง
ยก
เรียบร้อย
แต่มันขี่ดีนะโช้คเนี่ยไม่สะบัด
เรียบร้อยครับ สวยงาม
เออ
มาแก้งาน
มันขี่มันไม่สะบัดไม่แฟบ
ไม่รู้ใครหลอกใครแล้วล่ะ
อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยรออะไรกันอ่ะ
ก็กดซับให้ผมด้วยโอเคครับสำหรับที่นี้สวัสดีครับ